ผมกรกาฬสินธุ์นะครับตำไทย แซ่บๆนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์แล้วขอให้ ร่ำให้รวยให้เฮงให้ปังนะครับ ช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับทุกคนนะ ช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับเพราะว่า เพจมีปัญหานะครับ แจ้งผลการรับฟังให้ให้ทราบหน่อยนะครับทุกคนมาภาพเสียง มีไหมเอ่ยเดี๋ยวขอแชร์มันได้ไหมลอง ใช้เฟซ อีกตัวหนึ่งเข้ามา แชร์ มัน จำกัดนะครับขนาดเฟซสี่เฟซ ยัง เข้าเข้ามาไม่ได้ ตอนนี้ใช้เฟซได้อยู่สองเฟซนะครับ เสียงชัดเจนนะครับมีเสียงเนาะนะครับคุณจันศรีขอบคุณนะครับที่ แจ้งผลการรับฟังนะครับนะ สวัสดีครับคุณสุภชัยนะ ลอตเตอรี่ขายดีไหมตัวไหนมาแรงครับตัวไหนมาแรงเดี๋ยววันนี้อืม อ่าตามที่ทุกคนรอคอยนะครับถามหาทักหาทัก inbox ทั้งอะไรต่างๆนะครับใบฟ้าใบฟ้า อ่ะเอาตามคำเรียกร้องนะครับชุดที่แล้วก็ฟันให้แล้วนะครับว่าใบฟ้ามันจะเป็นตัวไหนชนกันนะครับไหม จะได้ดูนะครับ สูตรใบฟ้างวดที่แล้วก็มาเต็มเต็มตรงๆไม่ต้องกลับศูนย์ห้านะครับนะอยู่ที่ว่าอาจารย์จะเอาตัวเด่นไปใส่ ชุดไหนสูตรไหนใน ในระหว่าง ชุดที่นะที่มีรูปของตัวเองกับชุดใบฟ้า นะครับ นะเราก็หลีกสับหลีกเจ้าเหมือนเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าเจ้าหรือหลายๆคนเขาไม่รู้ว่าใบฟ้าเป็นของอาจารย์นะครับนะเป็นของกรกาฬสินธุ์นะครับ ต่อไปก็จะได้มาดูกันนะครับว่าตัวไหนมันชน อ่าเมื่อวานนะครับก็มีโอกาส นะมันอาจจะเป็นนิมิตหรือเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับมันเป็นความฝัน ฝันและความคิดนะอยู่อยู่ดีๆเมื่อวาน จะเที่ยงแล้วล่ะนะครับมันผ่านหน้าเฟซแวบหนึ่งนะครับเห็นคำว่า หลวงพ่อปลดหนี้นะครับก็เลยนึกขึ้นได้เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนว่าหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ก็เลยดูเข้าดูใน Google เอออยู่ฉะเชิงเทรานะ พอดีก็มีน้องๆนะครับลูกน้องเก่าที่เคยทำงานด้วยเขาอยู่ สะเซิงเซานะครับก็นะก็ลองถามเขาว่าเออ บ้านเขาก็ว่าห่างจากบ้านเขาไม่ไกลอยู่ประมาณยี่สิบกิโล นะครับก็มีโอกาส เข้าไปขอพรขอโชคขอลาภนะครับเดี๋ยวจะได้ดูนะครับทุกคนนะ มันเป็นตัวไหน พอจากไปวัดมานะก็มีการฝันเนี่ยฝันแบบดีนะครับนะฝันดีนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากันนะ และที่สำคัญนะครับชนกับใบฟ้าด้วยนะครับเออทุกคนก็อยากจะรู้แล้วที่นี่นะครับใบฟ้า นะครับนะ เข้ามาแล้วนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญฝากติดดาวเพจนะครับติดดาวเพจไว้นะครับนะ จะได้ไม่พลาดนะ แล้วก็นะมันจะได้แจ้งเตือนนะครับนะ พักหลังมันไม่ไม่ไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ แต่ของตัวเองก็ยังไม่แจ้งเตือนเลยนะมันถูกปิดกั้นนะครับถูกปิดกั้นเพราะฉะนั้นฝากเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับ ใช้เวลานานแล้วน่าจะไม่น่าจะมีปัญหา เมื่อวานที่อาจารย์ไม่ได้ลงฮานอยนะครับอยู่ในระหว่างการขับรถ นะไป เดินทางจาก กรุงเทพนะใช้เวลาสองชั่วโมงไปถึงบ่ายสองสี่สิบ ไปรีบกลับกลับอยู่ก็ไม่นานนะครับมาถึง ขากลับมาประมาณ เกือบทุ่มนะครับ นะหนีฝนฝนตกอย่างหนักนะครับ <laughs> ฝนตกอย่างหนักอย่างแรงนะเป็นแบบนิมิตหมายอันดีชุ่มฉ่ำแต่เข้ามาในกรุงเทพ โล่งโจ้งนะครับฝนไม่มีฟ้าฝนไม่มี นะครับฟ้าฝนไม่มีก็เลยไม่ได้ลงแต่ในห้องไลน์ก็ลงแบบเม็ดเดียวนะครับศูนย์นะน่าจะเป็นศูนย์เจ็ดด้วยนะครับตรงๆก็ไม่ได้ลงเพจนะครับไม่ได้จับโทรศัพท์ด้วยนะไม่มีโอกาสที่จะได้หยิบได้จับโทรศัพท์นะได้หยิบได้จับแต่ ช่วงไปนะครับช่วงไปก็ ค้นดูว่าตำแหน่งวัดอยู่ที่ไหนเข้าไปใน Google Map อยู่นะก็นะพอดีรถติดก็เลยไม่ได้ออกจากจากจากแอป นะครับโทรศัพท์วางไว้น่าจะเป็นการอยู่ เครื่องเลยร้อนเลยนะครับเครื่องร้อนแบบมันอยู่ในแอปเครื่องมันทำงานสองชั่วโมง พอไปถึงว่าจะไลฟ์สดให้นะเหมือนระบบสัญญาณไม่มีหรือ นะ มันทำงานนะครับเครื่องมันร้อนนะก็เลยหลุดนะก็พยายามจะไลฟ์ให้ดูได้ประมาณสองนาทีได้นะครับก็ได้หลุด นะเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับสำหรับ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับหลังจากงวดที่แล้วเนาะอาจารย์ดูหลายๆคนและกับคนที่อยู่ผู้ดูแลเขาว่า นะมาขอก็ร่ำรวยมาทั้งบนทั้งล่างนะชนกันสนั่นหวั่นไหวร่ำรวยกันห้าสามกันเยอะนะครับงวดที่ผ่านมาก็ ก็เลย นะ ไม่รู้ว่าความรู้สึกเห็นปุ๊บก็อยาก จากไปนะครับเอ๊ะมันน่าจะไม่ไกลจากกรุงเทพนะ นะ ก็ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกิโลร้อยสี่สิบกิโลนะครับ นะร้อยสี่สิบ กิโลนี่แหละประมาณนะครับก็เลย งมงมไปนะครับนะก็อาศัยผู้ที่อยู่ในพื้นที่พาไปขนาดคนอยู่ในพื้นที่ก็ยัง ยังไปไม่ถูก <laughs> นะครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับทักทายกันนะครับทุกคนนะทักทายกัน ภาพชัดเสียงชัดไหมอยู่แถวไหนเนาะนะครับรัฐบาลใบฟ้าเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับทุกคน รัฐบาลใบฟ้านะครับประจำงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะครับหกห้านะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ไลฟ์สดก็จะบอกอยู่ตลอดเวลานะครับให้เล่นหลักศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าอ่ะอันนี้ใบฟ้านะครับไม่ต้องกลับ นะหลักร้อยอาจารย์ใส่ผิดนะถ้าเอามาห้ามาใส่ตัวนี้ก็จะเป็นแตกสามตัว อันนี้ถ้าคนตัดเล่นมา <laughs> มันก็จะได้ล่างห้าสามนะเพราะนั้นมัน ฉุกละหุนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือใบฟ้าประจำงวด ที่สิบหกที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูงวดนี้เออมันทำไมเป็นระยิบระยับ ยังเป็นระยิบระยับนะครับนะ เดือนสิงหานี้เป็นเดือนนำโชคด้วยนะครับทุกคน <laughs> เคยให้เม็ดเดียวก็เข้าดีนะครับเป็นหวยนำโชคนะต่อไปนะมาดูงวดนี้นะครับใบฟ้านะครับนะทุกคนช่วยให้เห็นหน่อยนะระบบมันมีปัญหาไหมเอ่ย เห็นแต่คุณอะไรเนี่ยคุณหน่อยหรือคุณน้อยรัฐบาลไทย นะครับอ่ะเห็นไม่เห็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหลังเนาะ เพราะนั้นอืม อ่ะรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวใบฟ้านะงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหานะครับกับผมกรกาฬสินธุ์นะต้นตำรับ นะแต่ก่อนจะเขียนโก้ปนวิทย์ก็คือตัวนี้นะครับนะก็คือชื่อจริงของอาจารย์นี่แหละ <laughs> นะครับเพราะนั้นใครที่เคยเช่าวัตถุมงคลใครที่เคยดูดวงกับอาจารย์ก็จะรู้นะครับนะชื่อจริง นะครับตัวเด่นนะสังเกตแถวบน สังเกตชุดสามตัว เห็นไหมที่อาจารย์บอกไม่ต้องรอใบฟ้าให้ไปจัดตัวนั้นก่อนนะครับ นะที่อาจารย์ฟันเก้าทำไม อาจารย์ดูแถวบนนะครับ แถวบนก็คือเก้า แถวล่างก็คือสอง เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับจำจำจำไว้แต่ละแถวนะครับทุกคน จะโดยเฉพาะแถวล่างนะครับมีตัวไหนมั่งมีสามหาง อันนี้คัดเน้นๆนะครับแถวบนนะโอเค แคป แถวบน นะ งวดที่แล้วเป็นศูนย์ ที่อาจารย์ฟันเก้าไปในชุดก่อนนะครับ งวดที่แล้วที่อาจารย์ฟันเก้านะเพราะมันเป็นบนนะเพราะฉะนั้นเลขชุดสามตัวทั้งหมด คือบน แถวบนคือบนอ่ะพูดจากฟังจากปากถ้าไปลง เขาไม่รู้หรอกนะครับเพราะนั้นสูตรใบฟ้าจะเป็นบนล่าง ถ้าเก้าเป็นบนและหลักสองจะเป็นอะไรนะเข้าใจเนาะไม่ต้องพูด <laughs> นะไม่ต้องพูดนะครับต้องนะ บน ล่างแถวล่างก็ต้องเป็นล่างถูกไหมครับเข้าใจเนาะ หลวงพ่อปลดหนี้ได้ตัวไหน ใครอยากดู ใครอยากดูนะครับทุกคนว่ามันชนใบฟ้าตัวไหนเนาะเดี๋ยวมันอยู่ในกระเป๋าตังค์ได้ไปเจอหลังจากลงจากขอแล้วนะครับ มันเป็นโอกาสอะไรก็ไม่รู้ไปเจอลอตเตอรี่ ตรงเรื่องสามตัวในชุดนี้ได้ซื้อมาจากวัดเรียบร้อยนะครับน่าจะให้ หลังจากมาบ้านเมื่อคืนเขาฝัน เดี๋ยวไอ้ตัวที่ฝันเนี่ย ถามว่ามันชนไหม ชนกับนี่แหละเนี่ยครับค่อยโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น การเล่นนะครับทุกคนเล่นใบฟ้าบนล่าง อาจารย์จะไม่บอกอีกนะอันไหนแถวบนอันไหนแถวล่าง นะให้จับชุดใบฟ้าเป็นหลักนะครับส่วนมากมันมาตรงๆนั่นแหละเพราะว่าปักให้แล้ว นะครับปักให้แล้วเก้าห้าชนหรือเปล่าคะ ดูนะครับทุกคน เก้าห้า มันชนหรือเปล่ามันก็ไปชนหลายหลายหลายอันหลายเจ้าหลายอัน แต่ที่จะชนชนตรงนี้ใครอยากดูอ่ะพิมพ์ นะครับพิมพ์ อาจารย์เอาขอธูปจาก หลวงพ่อปลดหนี้อ่ะทุกคนพิมพ์ อ่ะเรียกหลวงพ่อปลดหนี้นะครับพิมพ์หลวงพ่อนะครับพิมพ์หลวงพ่อ นะเอาชื่อท่านมาเพื่อจะ เอาเป็นสิริมงคลให้มีโชคมีลาภนะครับช่วยเดี๋ยวว่าชนไหมจะได้เห็นกันนะเมื่อกี้โชว์ลอตเตอรี่ให้ดูอยู่เดี๋ยวโชว์ให้เห็นทั้งสามตัว นะได้ห้าใบนะครับครบเลยนะที่เห็นตัวนี้ ถามว่ามันชนไหมชนนะครับชนใบฟ้านี่แหละชนหลักไหนนะครับจะจะได้เห็นกัน อพิมพ์นะครับพิมพ์หลวงพ่อนะหลวงพ่อปลดหนี้นี่แหละนะครับ จากคนที่ดูแลอยู่ที่วัดก็เล่าเขาก็ชอบก็เห็นนะก็มาเจอว่าชนกับงวดที่แล้วเขาเล่นไปอย่างหนักเลยตัวนี้ นะครับนะใครจะถูกโฉลกกับหลวงพ่อเพราะทุกคนไปขอพรแล้ว ก็ไปพบไปเจอนะครับคนจังหวัดเดียวกันนะกาฬสินธุ์ก็ยังไปเจอกันเมื่อวานนะก็แสดงว่า มีโชคมีลาภก็กลับมาไหว้มาขอพรอีกนะครับ ดูสิมันอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอาจารย์ด้นดั้นไปขนาดนั้นนะครับทุกคนไม่รู้อะไรมันผ่าน เฟซบุ๊ก แค่ผ่านมือถืออาจารย์แค่นั้นน่ะ ผ่านอยู่ประมาณช่วงสิบโมงกว่า คนนะพร้อมแล้วนะครับเรียกหลวงพ่อปลดหนี้นะครับอืม เป็นตัวนี้นะครับ ให้เกียรติสังเกตใบฟ้านะครับเห็นไหมเอ่ย ชัดไหมครับ เหมือนพิมพ์ไว้เลยนะครับเต็มเต็มเลยของคนอื่นมองจะไม่ชัดจะไม่มีเลขนะ นะครับอันนี้เหมือนพิมพ์ไว้เลยนะครับทุกคน นะชนตัวไหนครับใบฟ้าแถวข้างล่างไหม อ่ะ ชนไหมครับเป็นไปได้หมดนะครับ อาจารย์ลงจากนั้นมาขออธิษฐานถ้าจะให้มีโชคจริงขอให้เจอลอตเตอรี่นะครับแปลกนะครับทุกคนได้สามตัว นะครับสามตัวนี่หาเนาะหาหาหายากนะครับจะได้ครบสามตัวให้ตรงกับธูปเมื่อกี้ นะครับ เนี่ย ท่านไม่อยากให้เห็นเป็นเบอร์เบอร์ <laughs> นอกนั้นมันจะได้เฉพาะเลขท้ายหลักร้อยนี่จะไม่ได้ ประมาณนี้นะครับอืมประมาณนี้ นะครับโดยเขาว่ากันวัน พุธหรือวันศุกร์นะครับค่อยมาเจอมาเจอกันเนาะ นะครับมาเจอมาเจอกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับสวัสดีครับ